สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินส้มอยู่เฮือนสาวนุกบ่าวแพนเด้อพี่น้อง สาวนอมมากินน้ำเพิ่นมักม่วงอะ เฮ็ดธรรมชาติไปเลยจ้ะพี่น้อง
ก็ดำหิม
สบายดี
สบายดีจ้า กินส้มมะม่วงเด้อพี่น้อง เฮือนบ่าวแพนสาวนุกเด้อจ้า คนก่อนให้น้ำตาลเปื่อย
หมอแก้ว
จบ จบ
ใส่ป่วนบ่จมหมดโลก
จบ กินเถอะ
คุยๆจ้ะพี่น้ำพี่น้อง
ตกตกตกอุ้ยอุ้ย
โอ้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 ซื้อมาน้อยอีละซื้อมาน้อยอีละ อย่าเข้ามามก มีมือปริศนาเด้อพี่น้อง มีมือปริศนาเด้อมือหนึ่งเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องนะ
ยิ้มแท้ๆตุ้นเนี่ยโอ้
บ่กล้าเข้ากล้องมาแล้ว
โอ้ยังอยู่
ใช่อ่ะ
เธอยัง
เบิ่ง
กูสิกิน
รูปในเกมผู้สาวโทรมานำ
นั่นนะ
เบิ่งตัวจริงมันจักแม่นปีศาจพวกของกระตู้
ใครบ้านเจ้าเนี่ย
แต่บ้านเดียวเป็นยังเนาะ
เออเขาโทรมาเล่นนะไม่ชื่อนะ
เบิ่งรูปนี้หน้าเกมเลยป่าหน้าไฟไหลสิวเลย
เออเนี่ย
หาที่โทรหาเขาอีกแล้ว หาเล่นในเกมเนาะ
โอ้
โอ้ย ได้กินส้มแห้งบ่นะ
มาแม่เนี่ย
ไปยังกินได้เฉยเนาะ
ตาหัวได้เนาะ
มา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 
มาม่าบ่ลูก
มามา
เข้าบ่วะ
กิน
เอาเลยเป็นปูมาตำนี่เลย
กินหลายนะไข่มุกเจ็บท้องนะลูก
ธรรมดาเลยนะวิชาการเอาบิน เด็กขาโชคเลย
แซ่บบ่สนุก
เจ็บแก้วเนาะ
โชค
ไปกินหมกปางนี่เนี่ย
ผักคูมาค่ะ
สนอมสดก็ได้สนอม
จดรถ
นัดเด็กว่าคนไหน
ทำลายจิตใจคนท้องก่อน
เออถ้าบุญหัวหน้าก็บ่จับเนาะ
มาเด้อ ไอ้อ้วนใหญ่
กินยั่วยวนขนาด
ครับในหัวหน้าแพน
กินได้ไหมครับ
เพื่อจะมากิน
จบเผ็ด อุ้ยอุ้ยอ่ะอ่ะบ่ไปลูกบ่ไปนี่นะ
ลูกสาวค่อยบังวะไปเลย
ลูกไผ่เจ้าล่ะ ลูกไผ่ไง ไผ่บ่
ลูกไผ่ก็ไม่ยากนะชิได้เดี๋ยวเขามือ
ป่วนลูกไผ่ตัวป่วน ลูกไผ่อาจจะป่วน ไปมันเป็นพวกอะไรนี่เบิ่งแข้งขานี่ดำคือเลยนี่
อืม
บ่จับที่มึงแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้แม่ย่าที่แม่
ไม่อยากกินแล้ว
อืม
อุ้ยบ่ไป หันไปแล้วครับ แพน
โอ้
ฮ่า
มียังมียังลูก
พ่อแพน
แม่พามาแพนเพาะวะ
พ่อ
เพาะ
พ่อ
พอแพน
เออ
เออ
พ่อแพน พ่อแพน ห้องพ่อแพนลูก พ่อแพน
บ่เผ็ดแท้
อืม
เป๊ะ เป๊ะยังฮะกูเป๊ะ เป๊ะมีอย่างดุดก้นฮะ ฮันมีอย่างดุดจนนั่นเด้ฮัน ฮันฮันฮัน มาเป็น
โอ้ย
พ่อแพน พ่อแพนรอลูกแปนแปนเหรอ
โอ้
หือปูเป๊ะ ฮ่าฮ่าแม่งฮ่าแม่งอุ้ยฮ่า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 
ทางหลังลูกทางหลัง
อุ้ย อู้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  อุ้ยอย่า อุ้ยผ่านหนักก็ไม่ ยานอมแล้ว เป๊ะจอบป่วน เป็นยังตีนะเป็นยัง
หูย
แค่เลยเข้าได้นะ
อืม
มันยังลูกเบิ้งมึงโอ้ยตีนเนาะ
หนูก็ออกให้ลูกแม่ ไม่นะฮะ
บ่แม่น
เห็นตั้งแต่หงแล้ว
เหยียบไฟอันนั้นมันโพง
สงสารลูกกัน
มักใส่เกิบนั่นแหละมันมักใส่เกิบ เปิดกระหัวอีก
มันเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นหูสีดำเป็นหูสีดำ
เก่งงามเนาะยังให้พี่น้องเบิ่งให้ตัว เอาลงเอาลง
แต่ทีนี้ในมัน
โอ้ย เผ็ด เผ็ดเผ็ด เอาไปเอาแม่มันนี่เอาผ่านหนักเอา
จุ่มแปะเลยค่ะ
ส่วงเลย ส่วงอยากนอนเลยพี่น้อง
แม่เจ๊จะมากิน ว่า เจ็บออกเลยลูก ปูเป้ จับแกะ
ดับเบิล
จับแกะ
ดับเบิล
จับแกะ
จับ
จับแกะ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
ห้า เดี๋ยวแต่ห้า
สามห้าเอาได้
สี่ห้าสาม
453บ่ลูก
3 6 9 2
453เด้อปูเป้บอกพี่น้อง มาออกอยู่แล้วเลือกตั้งเรื่อย กับ 03
ตอนที่อาจารย์บอกเลยบ่ถึกฮะ
เหมาะ เหมาะกูเป็น
ผม น้ำเปลือก
เขาว่าอู้
ช่วยแม่กิน เอามาห่อห่อหน่อยหนึ่งไปปอก ผม โอ้ยหิวไปยังลูก
เจอมาเทียบท้องจะเข้าเลยพี่น้องเนี่ย
อย่าจกออกก็ลูก เล็กตะปุยพ่อใส่พ่อในห้องพ่อซะ พ่อแพน เออพ่อแพน เออพ่อแพน พ่อแพน พ่อแพน
พ่อแพน
หยา
ดีจ้าจะมี
เจอมุกเดี๋ยวห้องเอามุกจ้าเอามุก
มุกก็เป็นมุกอะ
เออมุกโอเค ห้องเอ้ยไว้เอ้ย
มีแต่มุก
เอ้ย
น้องได้คำเดียว
เอ้ยใส่พ่อแป้นเด้พ่อแป้นเด้
มาพี่น้อง
ใส่แม่เด้แม่เด้
เพชรพดพี่น้องเลย แล้วแม่บอกพี่
มันผมพี่น้องเอ้ยปอก ปากเปลือก
มะม่วง ยังพัก
เปลือกออกก่อน
โดย โดย โดย
เปาะแป้ง
ฮะ
เปาะแป้งกับเป็นละ อ้าวเป๊ะ เป๊ะ
มาเด้อเบาเอ็มเด้อ ไปกินส้มมะม่วง
เหลืออีกหนึ่ง
ส้ม มะม่วงน้อย
มาเด้อเบาเอ็มเด้อ
เด้อเด้อ มาเด้อมาเด้อ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวผัวนกเอาไว้ไหม
อย่าลูกอย่าอย่า
โอ้ย
เอาพี่น้องคำสุดท้ายพี่น้อง
แจ๊ตก
ตั้งใจห้าเฟืองเทิงหัว ไอ้ขึ้นหัว
นำก่อนพี่น้อง <laughs> ลาพี่ลาน้องไปกันนะจ้า กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้องพาแซบเด้อพี่น้อง
เย็ดแค่
สาวนุกบ่าวแพนสาวนุก บ่าวแพนคนขยันแม่จี๊ดพ่อแอ
ก็
เอ็มบ้าขมวนเด้อพี่น้องรีสวรรณเขตอ้นมหาไซเด้อพี่น้อง
ก็นี่ตัวนี้
บ๊ายบายสบายดี